สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับนะดูพระในถาดของผมนะครับ มามามาส่วนใหญ่ก็เป็นพระวัดดวงวางสนามแล้วครับ อันนี้ก็วัดดวงแน่นอนนะครับเนี่ย <laughs> นะครับ แบบนี้แหละนะครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันท่านผู้ชม นี่ก็หลักไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะขายอย่างเดียวนะครับ ถ้าเป็นพระผงวัดดวงอย่างเดียว อ่ะดูไปเรื่อยๆนะครับเผื่อท่านเจอทางของท่านนะ อันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อกลวยนะ หลวงพ่อกลวยแต่ผมไม่ทราบปีนะท่านผู้ชมเนี่ยนะวัดดวงนะท่านผู้ชมนะ อย่างนี้ผมขายวัดดวงอยู่แล้วนะเป็นพระโลหะไม่ใช่พระเหรียญปั๊มนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็น นี่แหละครับ แบบนี้แหละนะ อันนี้อันนี้เนื้อหาดีไหมเอ่ย อันนี้จะประมาณนี้นะครับไม่มีการส่งภาพเพิ่มเติมไปให้ท่านไหนเหมือนเดิมนะครับพอดีผมอัดอัดคลิปเสร็จนี่ก็ผมจะต้องไปทำธุระหลายอย่างนะหน้าพระก็จะได้ไม่ช้ำด้วยนะเอาตรงๆเลยนะท่านผู้ชมนะพี่ๆหลายคนที่ว่าซื้อผ้าวัดดวงก็ไม่ได้รับภาพเพิ่มเติมนะครับท่านผู้ชมทราบดี ไม่ต้องกลัวว่าผมจะส่งไม่ตรงปกนะครับ อันนี้มีรอยลั่นนะครับนี่ พระสมเด็จสายลุงนี่ผมซื้อมาจากสนาม นี่พระอาจารย์สุริยันอันนี้แท้แน่นอนอันนี้นะครับอันนี้แท้อยู่นะพระเจจิเนี่ยผมดูได้อยู่นะครับ พระสมเด็จสายลุงแต่ว่ามีรอยลั่นนะครับรอยลั่นเต็มองค์เลยนะท่านผู้ชม เราก็บอกลูกค้าด้วยมีรอยลั่นนะครับ นี่พระอาจารย์สุริยันเกจิชื่อดังแห่งน่าจะเป็นมหาสารคามไหมท่านผู้ชมถ้าพูดผิดต้องกราบขออภัยนะนะครับลูกศิษย์ลูกหาเยอะมากนะเป็นพระเกจิยุคหลังๆนะครับที่ร้อนแรงเหลือเกินนะครับ นี่อันนี้ก็อีกอันหนึ่งนะครับท่านผู้ชมปะทุออกมาจากด้านในแบบนี้แหละ อันนี้ก็เป็นลูกอมลูกอมขาวๆนี่ แต่มันมีรอยกระเทาะรอยแตกข้างในเนี่ยแต่ว่าผมก็ไม่ได้ทำอะไรนะ เนี่ยลูกอมนะท่านผู้ชมนะ นี่ครับไม่ต้องเสียเวลาไปเดินสนามนะครับไม่ต้องเสียเวลาไปคุยกับชาวบ้านท่านผู้ชม เพียงแค่นะครับท่านนั่งอยู่ที่บ้านแล้วก็แคปภาพพระที่ท่านสนใจ หรือว่าพระที่ท่านชอบนี่ครับมาสอบถามทางข้อความส่วนตัวว่าอยู่หรือไม่ราคาเท่าไหร่ ตกลงราคากันได้ก็โอนเงินเข้ามาก็แค่นั้นนะครับท่านผู้ชมผมก็ไปส่งให้นะ ไม่ยากไม่ยากนะครับแบบนี้วัดดวงแน่นอนครับวัดดวงแน่นอน นะครับยังไม่เห็นนะครับ มีพระหลากหลายเยอะแยะมากมายนะท่านผู้ชมนะเพียงแต่ว่าผมนี่ยัง ก็อัดลงเรื่อยๆแหละครับอัดลงเรื่อยๆเนาะท่านผู้ชมเนาะอัดคลิปลงให้เรื่อยๆแหละ อันนี้อีกองค์หนึ่งนะครับ เดินไปฝั่งนี้จะได้สว่างๆหน่อยนะครับนี่นี่นี่องค์หนึ่ง อ่านี่นะครับ ท่านไหนทราบหรือว่าท่านไหนเก่งพระเนื้อผงเนื้อดินหรือว่าเป็นพระท้องถิ่นคนเก่งเขาเก่งจริงๆนะเขาเห็นแค่นี้เขาก็รู้แล้วว่าแท้แท้หรือเก๊นะครับท่านผู้ชม นะครับเขาจะรู้นะท่านผู้ชมนะไม่ใช่ธรรมดานะคนเล่นพระเนี่ยผมเคยเห็นแล้วแหละเห็นแค่ภาพนี่แหละท่านผู้ชมเขาสามารถตัดสินใจนัดเช่ากันได้นี่อุ้ย โอ้โหพระสมเด็จครับอยู่ในถาดผมนานแล้วเนี่ยอย่างนี้ไปสนามกาดสูงไว้ก่อนล่ะพิมพ์น่ารักน่ารักสวยๆแบบเนี้ยนะ โอ้โหท่านผู้ชม ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเอาไว้ตรงนี้ก่อน ยังไงก็ไปสนามก็ต้องกาดไว้ก่อนเผื่อได้ตังค์ได้ตังค์มาผมก็มาเลี้ยง อ่า ครอบครัวแหละครับท่านผู้ชมเนาะเป็นธรรมดาแหละ ลูกเต้าขอไปโรงเรียนแล้วก็ต้องให้เขาแหละ ไม่ได้นี่หลักเราออกหลักร้อยนี่กว่าจะได้ถึงพันหนึ่งก็หลายองค์เหมือนกันท่านผู้ชมแล้วก็มีต้นทุนด้วยนะ เวลาผมส่งพระเนี่ยผมก็ขออนุญาตพี่ๆไปส่งพร้อมกันนะครับหวังว่าจะเข้าใจนะใครคุยง่ายๆเวลาซื้อพระผมผมก็ไม่ได้ยากหรอกครับ ผมเห็นข้อความผมก็ไปตอบทันทีแต่ว่าถ้าใครยุกยิกยุกยิกอะนะครับยากซื้อยากหรืออะไรผมเลยจี้ผมมากเกินไปผมก็ไม่ไม่นั่นหรอกครับผมเหนื่อยด้วย บางทีเราได้เงินมาเราก็ไม่สบายใจท่านผู้ชมบางอย่างเนาะท่านผู้ชมเนาะ อันนี้ที่ไหนไม่รู้นะ นะครับเอาที่ว่าเรา สบายใจดีกว่าท่านผู้ชมพระอยู่กับเราท่านผู้ชมไม่ต้องนี่หรอกเงินก็หาเมื่อไหร่ก็ได้นะ เนี่ยโอเคนะครับแต่ว่าพี่ๆหลายท่านก็เข้าใจผมนะพี่ๆเขาทราบดีแหละเห็นผมมือน้อยๆนะได้เงินมาผมก็ <laughs> ไปเติมน้ำมันรถท่านผู้ชมน้ำมันรถเหลือจากน้ำมันรถก็ให้ลูกๆไปโรงเรียนแล้วก็ไปซื้อผ้าเข้าผมก็กราบขอบคุณทุกท่านแหละครับที่เมตตาผมเนาะท่านผู้ชมเนาะไม่มีอะไรหรอกครับพี่ๆโอ้องค์นี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวองค์นี้เอาไว้ก่อนนะองค์นี้คนขอติดต่อนี่ ยังไม่ได้ลงคลิปเลยเนี่ยท่านผู้ชมนี่นี่นี่ นี่องค์หนึ่งนะ ช่วงที่ไปซื้อของโอ้โหนะ แปลกจริงๆแต่ว่าด้านหลังก็จะมีรอยปั๊มอย่างเงี้ย เนี่ยมีรอยปั๊มแบบนี้ผมงงมากเลยนะองค์เนี้ยนะ นะช่วงนี้พระสมเด็จพระวัดดวงนี่ขายดิบขายดีเหลือเกินนะครับ เนี่ยผมแทบจะไม่ยกเหรียญขึ้นเลยนะท่านผู้ชมสังเกตไหมเดี๋ยวชุดนี้ผมเอาไปจับราคาเนี่ย อ่าอันนี้นี่นี่ อันนี้ที่ไหนไม่รู้นี่ก็พระสมเด็จ นี่ครับมีบินนะ บินแบบนี้นะครับ จะเป็นปูนปลาสเตอร์หรืออะไรไม่น่าจะใช่ปูนปลาสเตอร์หรอกนะ <laughs> ถ้าปูนปลาสเตอร์ไม่ใช่แบบนี้หรอก อ่า เอาต่อไปก็จะเป็นในในนี้ก็แล้วกันนี่ นะครับนะดูไวๆนะพี่ๆนะจะได้ดูเยอะๆหน่อย อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้พระสมเด็จ นี่ครับ ช่วงนี้คลั่งไคล้เหลือเกินพระสมเด็จสำเร็จทุกประการ นี่ครับพี่ๆอือหือครับแบบนี้แหละท่านผู้ชมอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ ไอ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้เก่าๆนี่ส่องดีนะที่สนามเนี่ย ไม่ธรรมดานะ อันนี้ผมก็ไม่รู้ซื้อมาตอนไหนนะเนี่ยอยู่นี่นานแล้วล่ะเห็นเก่าๆแบบนี้ขายได้นะท่านผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นที่สนามหรือว่าอยู่ช่วงวัดดวงเก่าๆมันๆแบบนี้ขายได้แต่อย่าไปขายแพง นะ ขอให้มีค่าข้าวค่าอะไรก็โอเคแล้ว อันนี้ซุ้มกอ ซุ้มกอไหวไหมเนี่ย เนี่ยท่านผู้ชมนะครับ ห่วยห่วยห่วยวางไหนล่ะพี่น้อง <laughs> ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้ขายได้นะที่สนามกาดสูงไว้ก่อนนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมีบินบินตรงเนี้ย ท่วมในท่วมมิดเลยนะ ถ้าใครรู้ที่มีทางนะครับ นี่อีกองค์หนึ่ง นี่ถ้าเป็นพระปิดตาสายชลบุรีนี่คุยไม่รู้เรื่องนะเนี่ยท่านผู้ชมเนื้อหาแบบนี้แหละนะ นี่นี่นี่แต่ว่าอันนี้เป็นเป็นไอ้คล้ายๆกับไอ้ เนื้อดำอ่ะเนื้อดำเขาเรียกเนื้อผงใบลานอ่ะเนื้อผงใบลานหรือว่าเนื้อไอ้ คุกลักหรืออะไรท่านผู้ชมอ่ะพูดไปก็เท่านั้นแหละ นะท่านผู้ชมอันนี้ท่านประหลัด ประหลัดนี่มันเงียบเลยอะนะ มุมกล้องนี่ไม่ได้เห็นไหมครับท่านผู้ชม อยู่ใต้แสงไฟสีเหลืองๆแหละอันนี้ท่านประหลัดจะเป็นโอ้จะกลายเป็นหินอยู่แล้วเนี่ยมีรอยเนี่ย เป็นเขานะไม่รู้เขาอะไรไม่รู้ดูดิครับท่านผู้ชมมีรอยจานด้วยนะ เมตตามหาเสน่ห์แล้วครับห้อยไปไม่ได้ เดี๋ยวสาวๆคิดการ์ดเป็นเรื่องนะท่านผู้ชม นี่ครับ รายการต่อไปครับไปดูเรื่อยๆครับท่านผู้ชมนะครับ อุ้ยอันนี้เป็นพระพระเนื้อเนื้อปิดตานะอันนี้เป็นโลหะนะ เนี่ยเป็นเป็นโลหะนะท่านผู้ชมแบบเนี้ย โอ้ยเก่าเถอะเนาะพี่น้อง ดูครับตามซอก กาดไว้ก่อนแล้วองค์เนี้ยนะ ขอกาดไว้ก่อนนะ ขอกาดไว้ก่อนอันนี้จะเป็น นี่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  เนื้อหาไม่ต้องพูดถึงนะครับวัสดุที่นำมาแกะนี่ไม่ต้องพูดถึงหายากก็แล้วกันดูครับใครดูเป็นเนี่ยแป๊บเดียวเขารู้แล้ว นี่โอเคนะ อ่ะต่อไปอันนี้เป็นท้าวเวสท้าวเวสสุวรรณไม่ทราบที่ เนี่ยแบบนี้แหละนี่นี่นี่ นะครับเนี่ยนะครับ นี่โอเคนะนะครับขายอย่างเดียวนะครับวัดดวงวัดดวง อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ดูสักสิบนาทีพอดีผมไปซื้อความจำมาแล้วอันนี้ก็หนัก อันนี้หนักปึ้งเลยท่านผู้ชมดู เนี่ยตามซอกผมไม่ได้ทำอะไรเห็นไหมครับ แบบนี้คาบดินคาบหิ้งตามซอกเนี่ยอย่างเงี้ยขายดีที่สนามนะแต่ว่าไม่รู้ที่อย่างเงี้ยไปกาดก็ไม่อยากไปกาดสูงถ้าสนามสนามผมกาดเลยนะ ถ้าสนามผมเปิดราคาสูงเลยแต่ว่าถ้าในเพจของเราไม่ไม่ค่อยอยากนั่นนะท่านผู้ชม เอาแค่ค่ากาแฟ นะครับค่าน้ำก็โอเคนะกำไรนะท่านผู้ชมแต่ว่าอย่างนี้ก็ขายได้อยู่แล้วนะ เก่าเก่าแล้วล่ะแต่ว่าผมไม่ทราบที่นาคปกนะเนี่ย ดูสิครับท่านผู้ชม ไม่ทราบเป็นไม่ใช่โลหะนะแต่ว่าหนัก ไม่ใช่โลหะคล้ายๆกับเนื้อผงนะท่านผู้ชม นี่อีกองค์นึงอะนะ เนี่ยเป็นอันนี้เป็นโลหะ เดี๋ยวผมมาถ่ายให้ทีหลังนะท่านผู้ชมผมจะไปรับเด็กน้อยแล้วไปส่งผ้าด้วยนะ อันนี้ก็เล็กอันนี้ก็อะไรอะไรไม่รู้เล็กจิ๋วๆนี่เป็นเนี่ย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  เนี่ยเล็กจริงๆนะท่านผู้ชมนี่ เนี่ยเนี่ยด้านหลังเป็นแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย เอาท่านอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมนะครับท่านอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะครับกดติดตามเอาไว้นะท่านผู้ชมนะกดติดตามเอาไว้เผื่อท่านไหนอยากจะมารับชมพระผมไปซื้อพระมาทุกที่นะครับตามตลาดนัดนะครับหรือว่าตามสนามพระหรือว่าตามข้างทางหรือไม่แน่ก็เห็นชาวบ้านก็อาจจะไปช่วยเขาเหมาอะไรตรงนี้ก็มีนะ นะครับอันไหนที่ผมดูไม่ขาดผมขายวัดดวงอย่างเดียวนะท่านผู้ชมนะ อันไหนที่ผมดูขาดโดยเฉพาะเหรียญเหรียญผมจะไม่ขายวัดดวงนะเหรียญเป็นวิชาเอกผมจะขายแบบรับประกันพระแท้ตลอดชีพนะอันไหนดูไม่ขาดผมก็ไม่ขายแค่นั้นแหละท่านผู้ชมถ้าเป็นเหรียญนะ ไม่ต้องมาวัดดวงนะครับแต่ว่าพระผงพระสมเด็จพระไม่รู้ที่พระปิดตาต้องวัดดวงแหละท่านผู้ชม ซื้อกันแล้วก็ต้องจบกันไปนะครับ อันนี้มีแฉลบไม่เอ่ยด้านบนนี่นะ เนี่ยรอยเปลือกนิดเดียวแต่ก็ไม่ทะลุนะ อ่าไม่ทะลุนะครับท่านผู้ชมนะมาอยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้แหละ อ่าอันไหนต่ออันนี้ดูเลยมั้งผมว่านะ อาจจะหมดเวลาแล้วท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นเนื้อดินมาพร้อมเลี่ยมนะครับ จะหมดเวลาแล้วพี่ๆเพื่อนๆนะครับ อ่าอันนี้ก็ ยังไม่มีใครเช่าหรอกครับชุดเนี้ยนะครับอันนี้ผมมาผมมาอัดเพราะว่าเนี่ยมีลูกค้าเช่ามาในชุดเนี้ย เนี่ยชุดเนี้ย วัดดวงนะครับแล้วก็อันนี้แท้นะครับอันนี้วัดดวงวัดดวงไปอยู่ที่ไอ้ กาฬสินธุ์แล้วก็รายการนี้ไปอยู่กรุงเทพมหานครนี่อันนี้ลูกค้าเช่าแล้วเช่าแล้วโอเคครับสวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับสวัสดีครับ